ตัวเต็มมังงะมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen ในตอนที่ สองร้อยสิบเก้า มันจบแล้วการต่อสู้เปิดเผยความยิ่งใหญ่ของสุคุนะในยุคที่เขานั้นเนี่ยเป็นราวอย่างกับพระเจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวตัวเต็มนะครับของมังงะมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen ในตอนที่ สองร้อยสิบเก้า นะครับเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยเปิดเผยความยิ่งใหญ่ของสุคุนะในยุคเฮอันได้เลยนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าเปิดตอนมาเนี่ยจะย้อนกลับไปในยุคเฮอันนะครับมันเป็นพิธีกรรมซึ่งจะมีชาวบ้านนะครับผมอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเหมือนว่าจะเป็นชาวบ้านที่แบบว่าบ้าลัทธิด้วยอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมานะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นพิธีกรรมเกี่ยวข้าวทำไมต้องเชิญสัตว์ประหลาดแบบนั้นเนี่ยมาด้วยล่ะซึ่งอีกคนนึงเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่ามันเนี่ยจะดีนะถ้ามันเนี่ยจบลงแค่นั้นซึ่งหลังจากนั้นอีกคนนึงนะครับเขาก็เลยได้พูดสวนขึ้นมาว่าทำไมเราต้องขออธิษฐานจากสุคุนะให้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ดีด้วยและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีชายคนนึงเนี่ยเขาอธิบายขึ้นมานะครับว่าหน่วยทหารสวรรค์ของห้านายพลแห่งความว่างเปล่าเราเนี่ยลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเขานั้นเนี่ยเป็นคนที่ทำลายหน่วยทหารสวรรค์หน่วยปราบปรามของตระกูลฟูจิวาระชั้นยอดเป็นชิ้นๆเลยนะมันช่วยไม่ได้ที่เราเนี่ยจะแสดงให้เขาเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายและต้องการรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรกับเขาและสันติคิดให้ดีสิมีชนกลุ่มน้อยจากไอสุซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในเมืองหลวงแห่งนี้แม้ว่าหลังจากที่เธอนั้นเนี่ยแสดงออกมาว่าตัวเองเนี่ยแย่พอๆกับคนป่าเถื่อนพวกนั้นโอ้พระเจ้าของฉันเมืองหลวงที่สงบสุขของเราเนี่ยจะกลายเป็นยังไงถ้าเขาได้เจอกันซึ่งหลังจากที่มีคนพูดแบบนี้นะครับภาพเนี่ยจะตัดมาที่โยโรสุนะครับที่ดูเหมือนว่าจะกินอะไรสักอย่างอยู่นะครับแล้วก็เปลือยกายอยู่ด้วยนะครับมีคนรับใช้เนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าท่านโยโรสุท่านโยโรสุเรียกหลายครั้งมากนะครับโยโรสุเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าเลิกพูดได้แล้วนะมันมีอะไรกันนักหนาซึ่งคนใช้เนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นพิธีกรรมเกี่ยวข้าวฉันเนี่ยไม่สนหรอกนะว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ยจะดูเป็นทางการหรือเปล่าแต่เพื่อความรักของพระเจ้าได้โปรดสวมอะไรสักอย่างหน่อยสิคะหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยได้พูดต่อว่าถ้าท่านไม่ทำฉันจะโดนพวกนางในวังหลวงนั้นเนี่ยลงโทษเอาอีกนะซึ่งหลังจากที่โยโรสุได้ยินคนรับใช้พูดแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้พูดสวนกลับมาว่าฉันทำอย่างนั้นกับเธอทุกวันฉันคิดว่าเธอเนี่ยจะชินกับมันแล้วนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นเทศกาลพวกเขาเนี่ยอาจจะมีคาราคุดาโมโนะทอดก็ได้นะมันเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้วนะหลังจากนั้นนะครับเขาก็เดินไปนะครับใส่ชุดคลุมไปด้วยซึ่งคนรับใช้เนี่ยก็เดินตามแล้วก็ได้อธิบายว่าเดี๋ยวท่านโยโรสุพิธีกรรมเกี่ยวข้าวเนี่ยไม่ใช่งานแบบนั้นนะท่านโยโรสุและหลังจากที่ตัวของคนรับใช้เนี่ยพูดนะครับโยโรสุเนี่ยเดินมาถึงที่งานนะครับและดูเหมือนเขาเนี่ยจะได้พบกับสุคุนะนะครับผมซึ่งสุคุนะเนี่ยกำลังนั่งอยู่นะครับแล้วก็มีคนที่รับใช้ นั่นก็คืออุราอุเมะนะครับผมและดูเหมือนว่าโยโรสุเนี่ยจะกระโดดไปหาสุคุนะนะครับโดยเขาเนี่ยคิดขึ้นมาว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่บนโลกใบนี้งั้นเหรอทำไมพวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจและหลังจากที่โยโรสุคิดแบบนี้นะครับเขาก็เข้าไปกอดสุคุนะนะครับและเขาก็เลยได้พูดกลับมาว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ที่นี่แล้วนายไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะซึ่งหลังจากที่โยโรสุเนี่ยกอดสุคุนะและพูดแบบนั้นใช่ไหมครับก็มีเสียงขึ้นมาว่าฉับนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าโยโรสุเนี่ยจะกระเด็นออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นการโจมตีของสุคุนะหรือว่าอุราอุเมะนะแต่อุราอุเมะมันยกมือนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยอุราอุเมะเนี่ยได้พูดออกมานะครับว่าถอยไปซะอย่าขี้ข้าซึ่งหลังจากที่โยโรสุได้ยินอุราอุเมะพูดแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่า <laughs> เธอเนี่ยจะรับคำแนะนำของเธอเองคืนไปหรือเปล่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฉันเนี่ยจะอยู่เคียงข้างเขาเองซึ่งหลังจากที่โยโรสุพูดแบบนี้นะครับเขาก็เผยให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีรอยแผลตรงหน้าอกด้วยนะครับผมและต่อมานะครับดูเหมือนว่าตัวของคนรับใช้นะครับจะเรียกว่าท่านโยโรสุนะครับเพราะว่าโยโรสุเนี่ยล้มลงไปนะครับผมโดยที่มีอาการบาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะสาหัสอยู่พอสมควรนะครับหลังจากนั้นโยโรสุเนี่ยก็เลยคิดนะครับว่าอย่างที่คิดทั้งบาดหัวใจจริงๆแล้วก็กลับมาในปัจจุบันนะครับซึ่งโยโรสุในปัจจุบันเนี่ยคือได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยต้องการทั้งหมดเพื่อตัวฉันเองความสันโดษของนายเนี่ยเป็นของฉันและของฉันคนเดียวเท่านั้นคนที่จะฆ่านายเนี่ยคือฉันนี่คือทรงกลมที่สมบูรณ์แบบนะครับผมเขาก็เลยได้สร้างทรงกลมที่เราเนี่ยเคยอัปเดตไปในตอนที่แล้วออกมานะครับผมซึ่งมันเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์อะซึ่งมันมีแรงกดดันนะครับทำให้พื้นเนี่ยแตกไปหมดเลยซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าสุคุนะเนี่ยจะอึ้งเล็กน้อยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้บังคับไอ้ทรงกลมนี้เนี่ยพุ่งไปหาสุคุนะนะครับแล้วก็มีการอธิบายนะครับว่ากันว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างทรงกลมที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงได้นะครับผมวัตถุดังกล่าวเนี่ยมีจุดสัมผัสเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและด้วยเหตุนี้นะครับจึงเกิดแรงกดตามพื้นผิวของมันนะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันนะครับคือไอแรงกดของลูกทรงกลมนี้เนี่ยคือมันจะแรงมากๆนะครับผมทำให้พื้นเนี่ยแตกละเอียดเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นเนี่ยโยโรสุเนี่ยจึงได้พูดออกมาในขณะที่เธอนั้นเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่ามีเลือดกระอักออกมาด้วยเขาได้พูดขึ้นมาว่าทรงกลมที่สมบูรณ์แบบที่จับต้องไม่ได้ฉันเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่านายเนี่ยจะจัดการมันยังไงนะสุคุนะหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าโยโรสุเนี่ยเขาจะพูดออกมานะครับว่าความรักที่แท้จริงที่ไม่มีข้อจำกัดกลางอาณาเขตความทุกข์ทรมานสามชั้นหลังจากที่ตัวของโยโรสุกลางอาณาเขตนะครับผมซึ่งก็ทำให้ตัวของเขานั้นเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าทำไมนายไม่กางอาณาเขตของนายล่ะนายเห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจับทรงกลมที่สมบูรณ์แบบนั่นในอาณาเขตแห่งนี้เนี่ยรับประกันได้ว่าลูกทรงกลมที่สมบูรณ์แบบเนี่ยจะต้องโดนอย่างแน่นอนนายเข้าใจไหมถ้าฉันเริ่มใช้เทคนิคคำสาปของฉันแล้วก็นะนายเนี่ยได้ตายแน่สุคุนะซึ่งหลังจากที่โยโรสุพูดแบบนี้นะครับผมทางด้านสุคุนะเนี่ยได้ดึงไอ้กงล้อของมโหรากาออกมานะครับแล้วก็โยนเข้าไปในเงามืดนะครับและเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า ด้วยทรัพย์สมบัติชิ้นนี้ฉันขออัญเชิญมโหลากา ซึ่งมันก็เลยได้ออกมานะครับผมเป็นมโหลากาแล้วก็ทำลายไอ้ลูกทรงกลมนี้นะครับจนมันแตกละเอียดเลย ซึ่งสุคุนะก็เลยเยาะเย้ยไปว่าไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ามันเนี่ยจะทำลายไอ้ทรงกลมที่สมบูรณ์แบบได้ และหลังจากที่ตัวของมโหลากาทำลายได้ สุคุนะเนี่ยเขาจึงได้อธิบายนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาณาเขตเนี่ยก็หลุดไปแล้วด้วยนะครับผมสุคุนะเนี่ยได้อธิบายว่าเทคนิคที่ไม่มีประสิทธิภาพด้านพลังงานคำสาปอย่างเธอเนี่ยมักจะจบลงด้วยการชกเพียงครั้งเดียวเสมอ เมื่อสถานการณ์มาถึงจุดช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโลหะเหลว หรือเกาะแมลงของเธอ ฉันเนี่ยได้ปรับตัวเข้ากับพวกมันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลังจากที่สุคุนะเขาพูดแบบนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าเขาสามารถใช้พลังของมโหลากานะครับผมทำให้เขาเนี่ยปรับเข้ากับทุกสถานการณ์นะครับ จนกระทั่งภาพเนี่ยตัดมาที่โยโรสุที่เขาเนี่ยได้พูดออกมาว่าว้าวไม่นึกเลยนะว่านายเนี่ยจะรู้จักฉันดีขนาดนี้ทำให้ฉันเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะสุคุนะเอานี่ไปคิดว่าเป็นของฉันและทนุถนอมมันไว้ให้ดีล่ะ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าร่างกายโยโรสุเนี่ยมันเริ่มสลายไปนะครับผมแต่เราก็ไม่เห็นว่าไอ้สิ่งที่โยโรสุให้เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าร่างกายมันเริ่มสลายแล้วมันก็เป็นเศษเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องรอดูว่ามันจะถูกเปิดเผยมาว่าเป็นอะไรนะครับฉากตัดมาที่เมกุมิที่ณตอนนี้เนี่ยจมดิ่งลงสู่พื้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการเขียนระบุไว้ว่า หลังจากที่ปิดชีพพี่สาวอย่างซึมิกิได้นะครับวิญญาณของเมกุมิฟูชิงุโระเนี่ยก็จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งอย่างสมบูรณ์นะครับก็เป็นการจบไปสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าสุคุนะเนี่ยยิ่งใหญ่ถึงขั้นว่าเชิญมาในงานพิธีกรรมเกี่ยวข้าวเลยนะครับผมแล้วก็สื่อเจตนาอย่างชัดเจนว่าไม่อยากจะมีปัญหาด้วยนะครับและในที่สุดการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยก็จบลงด้วยชัยชนะของสุคุนะตามคาดไว้นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับรวมถึงแปลผิดด้วยก็สำหรับวันนี้ไปเว้ย